Producer Pop Channel เสนอ สวัสดีครับ รายการชวนคิดช่วยแก้ไขพบกับคุณผู้ชมอีกแล้วครับ ขอบคุณพระเจ้าครับ วันนี้เราพูดถึงคริสตจักรพูดถึงผู้รับใช้ เราได้แง่มุมดีๆนะครับ กับความคิดที่เป็นมุมมองที่แตกต่างกัน ท่านเป็นประธานองค์กรคริสตจักรปลูกจิต ขอเรียนพบกับศาสนาจารย์สมนึกมนตรีเลิศรัศมีครับ
ครับก็มีโอกาสได้คุยกันสนทนากันกับพี่น้อง วันนี้ผมจะมาคิดถึงเรื่องคริสตจักรไม่ใช่ธุรกิจคริสตจักรคือพันธกิจ แต่เราอดคิดไม่ได้ที่จะต้องคำนวณต้นทุนให้ดี เพราะทุกคริสตจักรมีต้นทุนและมี รายรับรายจ่าย ที่ไปที่มาของ เงินที่จะใช้จ่ายในโบสถ์ การสนับสนุนผู้รับใช้และทำ ค่าใช้จ่ายต่างๆที่จะทำให้คริสตจักรนั้นอยู่ได้ และอยู่อย่างถาวรและคริสตจักรนั้นได้รับใช้พระเจ้าอย่างเต็มที่ เคยคิดกันไหมครับว่า เราจะทำให้คริสตจักรมีประสิทธิภาพยังไง ตอนนั้นมันก็ต้องคิดในเชิงคำนวณต้นทุนและคำนวณ แบบธุรกิจ ทั้งที่คริสตจักรไม่ใช่ธุรกิจ พระคำของพระเจ้าก็มีพูดไว้ในหนังสือลูกาบทที่สิบสี่ข้อยี่สิบแปด ในพวกท่านมีใครบ้างเมื่อปรารถนาจะสร้างตึกจะไม่นั่งลงคิดราคาดูเสียก่อนว่าจะมีพอที่จะสร้างให้สำเร็จ ได้หรือไม่ ผมยอมรับจริงๆว่าการ อยากเริ่มคริสตจักรมันก็ต้องเริ่มด้วยความเชื่อ มีเท่าไหร่ก็ต้องเอาแล้ว แต่เวลาเราทำจริงๆเราต้องคำนึงว่าผู้รับใช้คนหนึ่งจะอยู่ได้หรือเปล่าคริสตจักรจะอยู่ได้หรือเปล่า แล้วถ้าอยู่ได้เป็นยังไงอยู่ไม่ได้เป็นยังไงถ้าจะอยู่ให้ได้ ในขณะที่คริสตจักรไม่แข็งแรงพอที่จะดูแลผู้รับใช้หรือดูแลค่าใช้จ่ายต่างๆนั้นควรจะเป็นยังไง อันนี้คือข้อคิด ดังนั้นผมก็จะมาชวนเราคำนวณแบบ เสมือนหนึ่ง พันธกิจนี้เป็นธุรกิจแต่ไม่ใช่ธุรกิจ แต่เราใช้ละเรามาคำนวณดูคริสตจักรหนึ่งสมมติมีสามสิบคน เงินถวาย แต่ละอาทิตย์มีเท่าไหร่ ขอตั้งคำถามอย่างนี้ครับ แล้วเราต้องถวายเท่าไหร่ถึงจะพอ ทีนี้ เราไม่สามารถไป กำหนดหรือไปบอกว่าโบสถ์นึงจะต้องถวายได้แค่นี้ บังคับสมาชิกมาโบสถ์จะต้องให้เงินแค่นี้เพื่อที่จะให้อยู่ได้แต่ผมว่าคำนวณค่าใช้จ่ายดีกว่าว่าคริสตจักรหนึ่งมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง ผมสมมุติเอาง่ายๆ ถ้าคริสตจักรที่ต้องเช่า ผมตีกลางๆแล้วกันนะครับ ค่าเช่า เจ็ดพัน บาท เงินเดือนหรือเงินที่เราจะถวายให้ผู้รับใช้ผมก็ตีกลางๆแล้วกันอาจจะมากกว่าหรือน้อยกว่า แล้วอาจจะเป็นโสดหรือเป็นครอบครัว ถ้าเราตีสัก หมื่นห้า หมื่นห้าบวก ตะกี้เท่าไหร่เจ็ดพันใช่ไหมฮะก็เป็นสองหมื่นสอง น้ำไฟโทรศัพท์อินเทอร์เน็ตให้สัก หกร้อย สองหมื่นสองก็เป็น สองหมื่นสองพันหกร้อย ค่าจิปาถะโอ้ อาหารมื้อเที่ยง มื้อละสักห้าร้อยแล้วกันสมมุติเอาแบบประหยัดเลยนะ โอ้ยถ้าห้าร้อยสามสิบคนนี่โหนั่นตกไม่กี่ตังค์เองอ่ะ เสียที่ก็สองพัน ก็เป็นสองหมื่นแปดพันกว่าบาท เอาอย่างนี้นะโบสถ์หนึ่งที่มีสมาชิกราวๆสามสิบคนผมขอต้นทุนสามหมื่นบาท นี่ต้นทุนสามหมื่นบาท ถ้าโบสถ์ที่ไม่ได้เช่าก็ประหยัดค่าเช่าแต่ก็อาจจะถวายให้ผู้รับใช้มากขึ้นสามหมื่นบาทนั่นหมายความว่าสี่อาทิตย์ ต่อเดือนสี่หารสามหมื่นเป็นเท่าไหร่ครับพวกเราลองคำนวณดู เดี๋ยวผมคำนวณเร็วๆสี่หารสามหมื่น ตก เจ็ดพันห้าร้อย ต่อสัปดาห์คริสตจักรของท่านถ้ามีถึงสามสิบคนท่านมีเงินถวายเฉลี่ยแล้ว เดือนอาทิตย์ละ เจ็ดพันห้าร้อย ถ้าเราต้องการเพื่อให้โบสถ์นั้นพออยู่ได้ต้องมีเงิน เจ็ดพันห้าร้อย ต่ออาทิตย์ แต่ทีนี้ในความเป็นจริงไม่มีทางเลยที่ ทุกโบสถ์จะมี เจ็ดพันห้าร้อย ทุกอาทิตย์โอ้อาจจะมีบางโบสถ์ได้เป็นหมื่นก็ได้ก็อันนี้ขอบคุณพระเจ้านะอันนั้นคำนวณอย่างนี้ก็เป็นบวกไป แต่ผมกำลังคิดถึงคริสตจักรทั้งหลายมองทั่วประเทศไทย แต่ละคริสตจักร ถ้าโบสถ์ไหนมีเงินถวายมากกว่าสามหมื่นต่อ เดือน ก็นับว่าโอเคไม่ไม่เป็นไรเราไม่คิดเรามาคิดถึงว่าโบสถ์ที่มีเงินน้อยกว่าสามหมื่นต่อเดือน หรือ บางโบสถ์ที่มีเงินเฉลี่ยถวายอาทิตย์ละ พันกว่าบาท อาทิตย์สิ้นเดือนอาจจะมีเยอะหน่อยสักห้าพัน แปดพัน เพราะพี่น้องที่เป็นข้าราชการหรือคนกินเงินเดือนเอาสิบลดมาถวายแล้วก็มีแค่นั้น เพราะฉะนั้น คริสตจักรเคยคิดไหมครับว่าถ้าเราจะเลี้ยงผู้รับใช้ให้อยู่ให้ได้หรือเราจะสนับสนุนอาจารย์ที่อยู่กับเรา แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งบางคณะหรือบางกลุ่ม มีความเชื่อว่าต้องดูแลอาจารย์ห้ามออกไปทำงานข้างนอก ซึ่งส่วนใหญ่ในนี้อาจารย์มักจะมีอาชีพที่สอง แต่มีอาจารย์ในบางคริสตจักรที่คริสตจักรบอกว่าขออาจารย์ ดำเนินชีวิตโดยทุ่มเทกับคริสตจักรเต็มที่ครอบครัวของอาจารย์สามีและภรรยาคริสตจักรจะดูแลให้ดี ดังนั้นนี่ผมเอาค่าใช้จ่ายพื้นฐานยังไม่คำนึงนะครับนี่ผมคิดถึงเงินของอาจารย์ หมื่นห้าต่อเดือน ถ้าครอบครัวที่มีลูกสองคนนะ ผมว่าอย่างน้อยต้องมีสองหมื่นห้า แล้วถ้าอาจารย์ครอบครัวอาจารย์อยู่ในโบสถ์ก็ไม่ต้องจ่ายค่าเช่าสำหรับอาจารย์แต่ว่าถ้าครอบครัวอาจารย์อยู่นอกโบสถ์ก็ต้อง จ่าย ดังนั้นเงินเหล่านี้เอามาจากไหน พี่น้องเคยคิดไหมครับ อยากชวนว่า เราทำพันธกิจ แน่นอนคิดจัก เราไม่สามารถเร่งตัวเลขทางการเงินได้แต่อย่างน้อยเราต้องคำนวณต้นทุนแล้วหลังจากนั้นเราจะต้องมาเชื่อพระเจ้าในบางสิ่ง แล้วเราก็จะต้องมาปฏิบัติการในบางประการ ในความเป็นมนุษย์ ดังนั้นผมจะเสนอข้อปฏิบัติบางอย่างเพื่อทำให้โบสถ์พออยู่ได้ ประการที่หนึ่ง หาผู้สนับสนุนที่อยู่นอกโบสถ์ ก็เงินที่ขาดก็ต้องหาคนถวายที่มาจากนอกโบสถ์ที่มีภาระใจกับคริสตจักรนี้อาจจะเป็น ถ้าโบสถ์นี้ขึ้นอยู่กับองค์กร ก็ให้องค์กรคริสตจักร สนับสนุน ถ้าโบสถ์นี้มี มีคนที่รักสนิทสนมกับอาจารย์และอยากจะช่วยอาจารย์ในการ พัฒนาและสร้างและปลูกคริสตจักร ก็อาจจะมีการถวายช่วยอาจารย์ ตัวอาจารย์เองก็อาจจะออกไปประกอบอาชีพหรือทำอะไรที่ทำแล้วไม่เป็นอุปสรรคกับการรับใช้พระเจ้าก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่โบสถ์ เล็กหรือโบสถ์ที่ยังเลี้ยงตัวเองไม่ได้มักจะทำกัน แล้วถ้าดียิ่งกว่านั้นก็คือคู่สมรสของอาจารย์ออกไปทำงานข้างนอกด้วย สิ่งเหล่านี้เป็นองค์ประกอบร่วมกัน ที่จะทำให้โบสถ์หนึ่งโบสถ์หนึ่งอยู่ให้ได้ แต่ทีนี้ผมมานั่งนึกว่า ในฐานะที่เป็นผู้รับใช้พระเจ้าที่ต้องคำนวณต้นทุน ถ้าคริสตจักร ประเภทที่ มีเงินถวายดี สามสิบคน แต่พี่น้องในโบสถ์มีรายได้และมีความเป็นอยู่ดีแล้วถวายอาจจะมีบางโบสถ์ ยอดถวายเดือนหนึ่งขึ้นถึง มากกว่า สี่หมื่น บางโบสถ์อาจจะขึ้นถึงแสนหนึ่งก็ได้ ถ้าคริสตจักรที่มีเงินถวาย สี่หมื่น ถึง หนึ่งแสน บาท แต่ต้องใช้จ่ายประมาณสัก สามสี่หมื่น บาทนั่นหมายถึงว่าคริสตจักรจะมีเงินเหลือ อันนี้มันก็ต้องคิดในเรื่องของการต่อยอดว่า ถ้าคริสตจักรมีเงินเหลือคริสตจักรก็ต้องเอาเงินนั้น มาใช้ให้เกิดประโยชน์ในไร่นาของพระเจ้า และผมมีความเชื่อว่าการปลูกคริสตจักรคือการเป็นการลงทุนฝ่ายวิญญาณ ถ้าโบสถ์ที่มีเงินเยอะหน่อย ผมก็สนับสนุนว่าขอให้ท่านนั้นมีโอกาสส่งเสริมในเรื่องการทำพันธกิจข้ามวัฒนธรรม การทำพันธกิจ ข้าม ชาติพันธุ์ ข้ามชนเผ่า ซึ่ง เมื่อพระเจ้าบอกว่าท่านทั้งหลายจงออกไปสั่งสอนชนทุกประเทศให้เป็นสาวก ทุกประเทศในที่นี้ก็คือทุกชาติพันธุ์ ทุกชนเผ่า ทุกกลุ่ม ที่มีผู้คน ถ้าคิดถึงในประเทศไทยเฉพาะในกรุงเทพนี้ มันก็เป็นโลกเล็กๆใบหนึ่งเพราะเราประกอบด้วยชาติพันธุ์และนานาชาติเยอะแยะไปหมด ถ้าคริสตจักรที่มีเงินเยอะหน่อยผมหนุนใจว่าอย่าอยู่เฉยๆ ขอสนับสนุนให้การเกิดการปลูกคริสตจักร และเกิดการสร้างไร่นาและแผ่นดินของพระเจ้าให้แข็งแรงขึ้น แต่คริสตจักรที่มีรายได้น้อยซึ่งตรงนี้ผมอยากจะมองอย่างนี้มากกว่าว่า เราต้องยอมรับจริงๆว่า เราต้องดูแลผู้รับใช้ของพระเจ้าให้อยู่ให้ได้ และคริสตจักรก็ต้องดูแลลูกแกะผู้รับใช้พระเจ้าก็ต้องดูแลลูกแกะในฐานะผู้เลี้ยง สิ่งเหล่านี้เป็นองค์ประกอบที่ควบคู่กันไป แต่ไม่สามารถปิดตาไปจากการที่จะต้องคำนวณต้นทุนให้ดี เพื่อที่จะได้มีเงินมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด มีหลายคริสตจักรไม่ทำบัญชีผมก็ยังหนุนใจว่า ถ้าคริสตจักรของท่านไม่ได้ทำบัญชีขอหนุนใจให้ทำบัญชี และบันทึกรายรับรายจ่ายสิ่งเหล่านี้สำคัญมาก ถ้าไม่ดูแลไม่บันทึกรายรับรายจ่าย เงินเข้ามาเท่าไหร่ก็ไม่ได้นับหรือไม่ทราบหรืออาจจะทราบ เงินออกไปเท่าไหร่ก็ไม่ได้นับหรือไม่ทราบหรือไม่ได้คำนวณตรงนี้เป็นจุดอ่อนของพระกาย และจะทำให้พระกายไม่สามารถพัฒนาหรือโตขึ้นแบบต่อยอดและโตแบบมีพลานามัย เราต้องยอมรับจริงๆว่าที่พระเยซูคริสต์สอนเรื่องการสร้างอาคารให้สร้างอยู่บนศิลา แล้วตรงนี้แหละที่ พระคัมภีร์บอกว่าถ้าเราสร้างอาคารที่แข็งแรงสร้างฐานของคริสตจักรที่ดีสร้างบนศิลาไม่ใช่สร้างบนหาดทรายถ้ามีอุปสรรคถ้ามีพายุถ้ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นคริสตจักรนั้น ฐานนั้นก็อยู่ได้และแข็งแรง ผมก็ฝากสั้นๆแค่นี้ก่อนนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ
producerpop channel เสนอ รายการชวนคิดช่วยแก้ไข สวัสดีครับ รายการชวนคิดช่วยแก้ไขพบกับคุณผู้ชมอีกแล้วครับ ขอบคุณพระเจ้าครับ วันนี้เราพูดถึงคริสตจักรพูดถึงผู้รับใช้ เราได้แง่มุมดีๆนะครับ กับความคิด ที่เป็นมุมมองที่แตกต่างกัน ท่านเป็นประธานองค์กรคริสตจักรปลูกจิต ขอเรียนพบกับศาสนาจารย์สมนึกมนตรีเลิศรัศมีครับ